สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องหลอดมาแล้ว วันนี้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ที่สะพานข้ามพระธาตุเต่างอยอีกครั้งนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็มืดฝนนะ เอฟ ซี ดูนี่มืดฝนจะตกแล้ว วันนี้หลอดไม่ได้ไปกกอกนะครับผมวันนี้หลอดอยู่ที่ ศรีสงครามหลอดไปเยี่ยมยายที่สวนสงครามนะผมก็เลยกลับมาไม่ทันเหตุการณ์ระหว่างรถ อ่า ที่ไป ประสบอุบัติเหตุนะครับผมทางโค้ง อ่าภูผายนนะผมเนาะซึ่ง รถยนต์จะเดินทางกลับที่ ไปเยี่ยมลุงพลนะผมเนาะกลับมาทาง ภูผายนก็ประสบอุบัติเหตุนะผมเนาะ อันนี้ ก็ไม่ได้ไปนะผมเนาะวันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะผมลมพัดชิวๆ กับริมแม่น้ำนะผม ระหว่างนี้นะครับผมเนาะ ฝนกำลังตกนะครับปล่อยๆแล้ว เอฟ ซี ไม่ไหวแล้วฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วลงเม็ดแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็ ผู้คนก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ เพราะว่าบรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนนะครับผมเนาะ ทางโน้นก็เป็นพญาเต่างอยนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ที่จอดรถก็ว่างนะครับ
เอาพี่น้องเอ้ยดอกไม้ธูปเทียนนี่เด้อมาบูชาเอา นะครับตามแต่กำลังศรัทธา แต่ท่านมาเป็นเดินทางกลับก่อนนะผมผมผมเพื่อนคุณนะ ผมเพื่อนหนึ่งคุณเมื่อ เอา เอาเข้าห้องเด้อพี่น้องเด้อ เอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเอาตามแต่กำลังศรัทธา น้ำแดงแตงกวาผักบุ้งห้าชุดก็ชุดละยี่สิบบาท
ใครมาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้หลอดด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ฝนตกแล้วนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับ